ปักกะมาปิ๊กนะ ปิ๊กมาก้องเสียเวลาเยอะไป
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับพวกเรา ทีมงานส.ภิญโญเช่นเคยครับ วันนี้พวกเรายกทีมกันมาที่ถนนบายพาสพะเยาเชียงใหม่นะครับ ดูบรรยากาศยามเย็นยามแลงครับ น้ำก็งามงาม ท้องฟ้าก็สวยๆ แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง เมื่อคืนกระโดดมาละหนึ่งยก สั่นกันงักงักงัก ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราในการหาปูหาปลาให้ได้เยอะๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามภาพบรรยากาศ กันต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าฝนไม่ตกนะ <laughs> โอเคครับผม กับรอบแรก รอบแรก พูดผิดอีกละ กับรอบแรกของผมนะครับ พันหมง ส.ภิญโญ วันนี้ก็ได้ปลาดุกมาสี่ตัวครับเพื่อนๆ แล้วก็ปลากดหนึ่งตัว ปลากดตัวโอ๊ะโอ๊ะเป้งๆเลย ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของถนนบายพาสนะครับ พะเยาเชียงใหม่เนาะ ตอนนี้ผมขึ้นมาบนห้างละ เหลือเบ็ดอีกประมาณ 30 คันนี่ผมยังไม่ได้ใจเลยนะ เพราะผม เกาะเหยื่อไม่ทัน เดี๋ยวสักพักจะลงไป ตอนนี้พรรคพวกก็อยู่กันกลางทุ่งนานู่นนะครับ ไฟวบๆแวมๆกันเลย ผมอยู่ห้างคนเดียวเลย นั่น โอเค เมื่อกี้ไม่ได้เอากล้องไปครับ เลยไม่ได้บันทึกภาพให้เพื่อนๆดู รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ ฝากติดตามนะครับเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้ผมก็ลงมาใจเบ็ด ที่ เหลือของผม อีกครั้งแล้วนะครับ คันแรกก็ นิ่มซิ่วเลย นี่ก็เหมือนกัน ไม่ดิ้นไม่ตวง เดี๋ยวหมดอีก เป็นว่าเก็บไว้ถ่ายตอนช็อตเด็ดดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ คันนี้ก็อย่างเงียบ ไป <laughs> มาเจอคันนี้ครับเพื่อนๆ มาดูโฉมหน้าหน่อยสิว่าเป็นปลาอะไร โอ้ย กดครับ ไอ้กดอย่างงามเลยเพื่อนๆ ใส่ถุงกัน โอ้ไซส์พอจีครับพอปิ้ง กับน้ำพริกมา โอ้ออกไม่ได้อีก เก็บปลาก่อนดีกว่าครับ ผ่านมาหลายคันแล้วครับเงียบกิ๊บเลย แต่เห็นคันนี้แวบๆเรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ว่ามันจะเป็นปลาอะไรเนาะ มีตัวครับมีตัว โอ้ยกดอีกแล้วครับกดไซส์งามๆครับผม เก็บป้าตามระเบียบ มาอีกหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆ กดเหมือนเดิมครับกด ไซส์เล็ก ไซส์เล็กของงามครับ โอเคเก็บก่อน แก้วของกินแท้ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าฝนจะ เริ่มหยอดๆโปรยๆปลายๆลงมาแล้วนี่ ให้เหมือนเมื่อคืนอีกล่ะ สั่นงักงักงักเลยเมื่อคืน สามหลังนี้ไม่ดินไม่ตวงเลยครับ เหยื่อก็อยู่อย่างเก่า ดู ทำไมมาอยู่บนกอข้าวนี่ <laughs> นี่ก็อยู่อย่างเก่าเหมือนเดิม อุ้ย นี่ทำไมกอข้าวมันหลกไปอย่างเงี้ย นี่กอข้าวที่ทิ้งไว้เมื่อกี้เลยวะ ใช่มั้ง ปลูกคืนให้เขาก่อน โอ้ยลึก ลึกเกิน ปลูกคืนปลูกคืน แถวนี้เงียบกริบเลยครับ เดี๋ยวถ้าเจอช็อตเด็ดเราค่อยถ่ายให้ชมเนาะ รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงปลาตีเบ็ดนะ อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ ตัวหนีบนี่ก็ชักจะไม่ดีละ ตัวหนีบโทรศัพท์ผมนี่ ห้อยคอเนี่ย รู้สึกมันจะ control ยากครับ ไปกันเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เอ๊ะ ทำไม คันนี้มันไป มาอยู่ทำไมในฝั่งนี้ อ้าว ละบอปอ เนิบเนิบเนิบอยู่นี่ ขอดูหน่อยสิ เป็นปลาอีหยังเนาะ ฮ่า ไอ้กดอีกแล้วครับ กดครับ ใส่ถุงไป กด กดน้อยคอยรัก จะกางเงี่ยงทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาแหมะพี่น้อง มาเจอนี่ตัวแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย กดอีกแล้วครับ ไอ้กดน้อย ทำไมมันต้องเอาต้นข้าวเขาขึ้นมาด้วยนะฮะ กาดได้ปลูกคืนให้เปิ้นอีก โชว์หน่อย ปลากดปลาแกด เอ๊ะ เพื่อนๆครับ ผมว่าเมื่อกี้คันนี้มันมีอาการขยับนะ ทำไมมันหนิ่มเพียบ ขยับ โอ้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ กดครับ กด โอ้ยอันนี้ก็เกะกะเหลือเกิน โอ้ใสสวยมากครับเพื่อน อ๋อใจเย็นลูกใจเย็นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ไป อ๋อ ใจเย็นดิ ตอนนี้เราก็ใจเบ็ดมาจนจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ เหนื่อยจะย้อนกลับหรือว่าจะเดินไปตรงโน้นเลยดี ดูตรงนี้น้ำลึกหรือเปล่า สองหลังสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีตัวเพื่อนๆ เมื่อกี้เห็นนิ่งๆ เห็นมันขยับ ดูสิ ปากเลยเอ่ย <laughs> ปลากดน้อยเสียงสดังลั่นเชียว เหยื่อเปลืองมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด หมดเกือบทุกหลังเลยเนี่ย เอ๊ะได้ยินเสียงอะไร แป๊บๆนั่นเองปลาอะไรเอ่ย เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง กดอีกแล้วมั้งหน้าตาคุ้นๆดู โอ้กดสวยงามเลยครับเพื่อนๆโอ้ สวยสวยจริงๆเลยเชียร์ มาเจอนี่อีกหนึ่งคันหนึ่งตัวครับเพื่อนๆกดเช่นกันครับกดเช่นกัน วันนี้หมานกดแทะ มากดงามๆกดงามๆ เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆได้ลุ้นได้เฮอีกแล้วครับเพื่อนๆ ไหนมันยนโฉมหน่อยสิ โอ้ยกดครับกดกดครับกดกดงามงาม ดึงดึงดึงอย่าดิ้น เอาแหมละพี่น้อง เนืองขนาดครับวันนี้ หนึ่งน้องขนาด หนาวหนาวหนาว โอ้ยกดกดกดหัวกดหัวกดหัวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โชว์หน่อย ตอนนี้เราก็มาอวดผลงานรอบแรกของเรานะครับ พรานหมง ส.ภิญโญ โอ้โอ้คือทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นที่โหล่มานาน <laughs> เพื่อนๆครับ ดูสภาพตอนนี้สิครับ ท้องทุ่งนาเรากลายเป็นทะเลสาบเป็นกว๊านพะเยาไปแล้ว <laughs> น้ำมาอย่างไวเก็บเบ็ดแทบไม่ทัน ตอนนี้พวกเราก็ได้แค่ รอเวลา สักครู่หนึ่งก็จะกลับเข้าหมู่บ้านแล้วครับ เพราะ ร้อนเบ็ดเก็บเบ็ดมาหมดแล้วครับผม
ถึงว่าแล้วตะกี้ว่ามัน
ถ้าขืนไปช้ากว่านั้นอีกนิดนึงคือ เบ็ดหายหมดแน่ครับ
ไม่ใช่น้ำเรื่อง
แทบจะหาเบ็ดไม่เจอเลย
ไปว่าจะได้ ตะกี้ไปจามไปพอแล้ว
เนี่ย ถ้าห้ามลืมนะ ถ้าห้ามลืม
โอเคครับ ถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่ได้
ถ้าเอ็ดไปนะ แมวแซว
เอาไว้งวดหน้าเนาะ แต่วันนี้พวกเรา
ได้เบ็ดเลยจ้ะนะ 30 ปลายหลัง
คนเลยครับ ได้ทั่วเลย
ให้
เป้าน่ะ ข้ามลายน่ะต่อไป